ได้ยังไงผมปล่อยคุณไม่ได้หรอกครับคุณจะเอาใครมาเคลียร์กับผมก็เคลียร์ไม่ได้หรอกครับผมไม่รับทั้งนั้นนะจะโทรศัพท์ให้หูแตกผมก็ไม่เอา นะ แต่คุณขอคุณดีๆว่าคุณออกไปเถอะไอ้ที่แล้วแล้วไปคุณก็พอแล้วนะแต่ถ้าคุณอยู่ต่อไปผมก็จะแฉต่อไปผมพูดต่อไปเรื่อยๆนะ ผมไม่กลัวพังหรอกผมหลังผมผนังทองแดงกำแพงเหล็ก นะ หลังคุณพิงไอ้ตู้ห่าวก็ไอ้ตู้ห่าวไปแล้วหลังคุณพิงไอ้หมาไอ้หมาก็ไปแล้วแล้วคุณจะพิงใครไอ้อ้ำไอ้อ้ำก็ไปแล้วไอ้อ้ำพีสวีเนี่ยไปหมดแล้วเอาจะเอาลายใหม่ใช่ไหม ที่จะเอาอีกเหรอ ไม่พอเหรอ
คุณชูวิทย์มีกรอบเวลาให้ทาง
ทำไม สิ้นปีนี้ไปเลยสิ้นปีนี้มึง
ปปงออก
ก่อนสิ้นปีหรือ
ไปเลย
ภายในสิ้น
ว่า
ก่อนสิ้น
ปี
ก่อนสิ้นปี
ปีนี้ ถ้าไม่งั้นนะผมก็จะเงียบหลังจากนี้ผมไม่รับแถลงข่าวแล้วนะครับเพื่อพักผ่อนนะครับไปวิ่งไปว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำมา2 อาทิตย์แล้วเนี่ย
กังวลไหมครับเราออกมาเปิดโปงขนาดนี้
กังวลอะไรอีกอะ ผมเป็นคนดีผมต้องกังวลด้วยเหรอไอ้พวกมึงสิกังวลที่ห่า มึงกังวลต่อไปเถอะเพราะโทรศัพท์มึงโทรกันแม่งขึ้นกันชิบหายแล้ว
ที่ข้อหาฟอกเงินของตำรวจยังไม่ออกเนี่ยเพราะปปงหรือเปล่า
แน่นอนก็ตำรวจไม่ใช่เหรอถามบชนบอกส่งไป2 ครั้งแล้วยังไม่มาเลยคุณไปดูในเทปดิ บชนบอกว่าส่งไป2 ครั้งแล้วปปงไม่เห็นส่งต่อกลับมาเลย ใช่ไหม แล้วอย่างนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณเนี่ยกระทำการชักช้ายื้อเวลานะเพื่ออะไร ก็เพื่อช่วยเหลือพรรคพวกกันนะจีนไทยสมานฉันท์ใช่ไหมล่ะเงินมันจะได้ตกหล่น ไม่ได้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 ทำอย่างนี้ไม่ได้ผมปล่อยคุณไว้ไม่ได้ ถ้าปล่อยคุณไว้ต่อไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เป็นระดับล่างๆเนี่ยเขาช้ำใจเขาข้อมูลส่งให้ผมเขานั่งอยู่ก็เห็นว่าใครขึ้นมาใครลงไป นะแต่ผมไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นในฐานะที่ผมเห็นว่าคุณเนี่ยต้องพอแล้วแต่ถ้าคุณยังไม่พอคุณยังสืบทอดอำนาจให้ไอ้เทพให้ไอ้กมลนะไอ้ยาวผมแจ้งปปช. ข้อหาผม174 175 200 157 149โดนหมดเข้าหมดพร้อมหลักฐานเอกสารพร้อมมูล